มาเฉลยโจทย์หน้าเพจกัน ข้อนี้ถือว่าท้าทายมาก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 ข้อสอบจริงไม่ยากขนาดนี้ครูเบิร์ตลองเอาให้มาทำลองให้เอามาทำเล่นๆนะฮะเฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อหมาน้อย D dog ทำไมล่ะครูเบิร์ตทำไมล่ะ ให้นักเรียนรู้จักคำว่า disable ก่อนอ่ะบอกก่อนนะ able ปกติเป็น adjective แปลว่าสามารถถูกไหมเติม dis เข้าไปก็แปลว่าไม่สามารถ disable เป็น adjective เหมือนกัน แปลว่าพิการฮะ คนที่ไม่สามารถใช้แขนขาได้บางส่วน หรืออาจจะหมายถึงพิการทางด้านสมองหรือทางด้าน ภาวะอารมณ์อะไรก็ได้ จิตใจมีความผิดปกติทางด้านจิตเวชก็ได้นะครับ เขาบอกว่า there is a support group for parents of disabled children ที่คำว่า disable แปลว่าพิการใช่ไหมถ้าเติม ed เข้าไปแปลว่าพิการ เป็น adjective แปลว่ามีกลุ่ม support สำหรับพ่อแม่ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆที่พิการนะคะ ลักษณะนั้น disabled แปลว่าพิการฮะ disabled พิการอ่ะเดี๋ยวเบิร์กขอเช็ค dictionary ให้เลยเผื่อใครสงสัยนะว่า ถ้าเกิดไม่เติม ed ล่ะคะ ถ้าสมมติไม่เติม ed ล่ะ มันจะมีหน้าที่ของคำเป็นอะไรบ้างนะฮะ ใน Longman นะครับ disable ที่ไม่เติม ed จะเป็น verb นะฮะ มันจะมีความหมายแปลว่าทำให้ใครบางคนเนี่ยพิการ อย่างเช่นสงครามทำให้ทหารบางนายเนี่ยพิการนะ สงคราม disable ทหารบางนาย ลักษณะนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูป adjective จะต้องเติม ed อันนี้ยึดตาม dict Longman นะครับ ในที่นี้ขอเน้นตรง ed ก่อน ถัดไปนะ มันมีอีกหนึ่งความหมาย คือมันสามารถเป็นคำนามได้ มีข้อแม้ว่าต้องใส่ the ข้างหน้า เหมือนกับคำว่า rich ที่แปลว่ารวยฮะ ปกติเนี่ยมันจะเป็น adjective พอใส่ the ข้างหน้ามันจะแปลว่าพวกคนรวย อันนี้คล้ายกัน disabled เป็น adjective แปลว่าพิการ ใส่ the ก็หมายถึงกลุ่มคนที่มีภาวะความพิการนะฮะ เช่นสมมติครูเบิร์ตบอกว่า the building has good access for the disabled ตึกเนี้ยเขามีการเข้าถึงที่ดีมากๆสำหรับคนพิการนะ คือทำทางลาดชันขึ้นไปรถเข็นวีลแชร์จะได้เข็นขึ้นไปได้ ลักษณะนั้น นักเรียนมาดูโจทย์ของเรานะว่าทำไมถึงตอบเป็น D dog หนึ่งเลยมี the เนาะต้องเป็นคำนามแล้วก็ต้องเป็น the disabled ที่เติม ed เข้าไป ตอบเป็นข้อ C หรือไม่ก็ข้อ D dog บางคนบอกครูเบิร์ต disable ในที่นี้เป็นคำนามใช่ไหมก็ต้องใช้ adjective มาขยายไง ซึ่งตามหลักมันต้องอย่างนั้นใช่ไหมแต่ฝรั่งนิยมใช้ข้อ D dog ฮะครูเบิร์ต search มาให้แล้วนะ ฝรั่งนิยมใช้ D dog จริง ๆ ด้วย คือครูเบิร์ตเนี่ยใส่เครื่องหมายคำพูดในคำว่า mentally disabled กับ mental disabled ปรากฏนะฮะ คนเนี่ยนิยมใช้ mentally disabled ผลการค้นหานะ 1 ล้านกว่า แต่พอเป็น mental disable จะเป็น 3,000 หมายความว่าแทบไม่มีคนใช้ ดังนั้นต้องตอบเป็น D dog ฮะที่มาที่ไปนะครับ เราคาดการณ์ได้แบบนี้ เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ย disable เป็น adjective ถ้าจะขยาย adjective ต้องใช้ ly มาขยาย ถึงแม้ disable จะกลายเป็นคำนามไปแล้วก็จริง แต่มันยังมีความเป็น adjective อยู่ เขาก็เลยนิยมใช้ ly มาขยายนั่นเองนะครับ mentally disabled mentally disabled นะครับ แปลว่ามีความพิการทางด้านจิตใจ อาจจะมีอาการทางจิตเวชลักษณะนั้น โจทย์เขาบอกว่า there is considerable considerable ลิ้นพันกัน considerable room for improvement in facilities for treating the mentally disabled. Considerable นะฮะ มันเป็น adjective แปลว่าค่อนข้างมาก room ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าห้อง แต่แปลว่าโอกาสหรือความเป็นไปได้ฮะ room ในที่นี้แปลว่าโอกาสหรือความเป็นไปได้ Facility คือพวกตึกต่างๆ ที่ใช้งานในการดูแลรักษาคนป่วย หรือใช้ในการผลิตสินค้าอะไรก็ว่าไป เขาบอกว่ามีโอกาสค่อนข้างมากนะในการพัฒนาตึกสำหรับรักษาผู้ที่มีอาการป่วยทางจิตสื่อประมาณนั้นนะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่านะฮะ เรื่องในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับผู้หญิงจีนคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่คาดว่าใช่นะฮะชื่อคุณหมิงเจียเขาเนี่ยชอบในการตัดเย็บเสื้อผ้ามากๆใฝ่ฝันอยากไปที่ปารีสนะฮะ ปรากฏก็เก็บเงินแล้วไปเป็นช่างที่ปารีสได้จริง ๆ ปรากฏว่าเขาเนี่ยผลิตคล้ายๆกับเป็นเสื้อไหมพรมถ้าเวิร์ดจำไม่ผิดนะ ขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามีลูกค้าชอบมาก อยากให้ผลิต 400 ตัวภายใน 1 เดือน อ้าวตายแล้วไอ้เสื้อไหมพรมแบบเนี้ยมันผลิตได้ไม่กี่ตัวต่อที่เท่านั้น ถ้าผลิต 400 ตัวเนี่ยต้องมีคนงานเยอะมากๆ ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมแพ้ฮะเขาก็เลยไปจ้างคนงานแถวๆนั้นอ่ะให้มาช่วยการผลิตเสื้อไหมพรมนี้ โดยการสอนงานให้เลย ปรากฏผลิตทัน เสร็จก่อนเวลาประมาณ 4 วันด้วยซ้ำนะฮะ ทีนี้เขาก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในแง่ที่ดีนะฮะ แล้วก็ชอบที่จะพัฒนางานผลงานตัวเอง ก็จัดงานแฟชั่นโชว์ แล้วปรากฏว่าระหว่างที่จัดงานแฟชั่นโชว์มีงานแทรก ลูกค้ารายสำคัญอ่ะขอให้ผลิตเสื้อผ้าในปริมาณประมาณหนึ่ง คือเขาต้องเลือกอะว่าจะจัดงานแฟชั่นโชว์หรือจะต้องรับงานลูกค้าคนนี้ ตามเรื่องเล่านะ คือเหมือนกับว่ายังไงก็ต้องรับอะลูกค้าคนนี้เป็นรายสำคัญมากๆ แต่แฟชั่นโชว์ก็ต้องจัด ปรากฏเขาคิดออกเลย เฮ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า เสื้อผ้าที่ต้องตัดที่ลูกค้าเนี่ย ตอนนั้นอ่ะมันอยู่ในระหว่างการตัดเย็บถูกไหม เราก็เอาเสื้อผ้าในระหว่างการตัดเย็บ มาแสดงโชว์ไปเลย มันจะได้แหวกแนว ปกติในงานแฟชั่นโชว์อ่ะเขาโชว์เสื้อผ้าที่เสร็จแล้ว แต่เราจะโชว์เสื้อผ้าที่ยังไม่เสร็จ กลายเป็นว่าคนชอบมากๆ เพราะได้เห็นเนื้อผ้าเห็นเบื้องหลังที่แท้จริงทำให้หลังจากจบงานนะ มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายรวยเลยนะครับ เรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่า ถ้าเกิดเราลงมือทำงานอ่ะ เราอาจจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ในระหว่างที่เราแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก็ได้ อย่ามัวแต่คิดเฉยๆ ลงมือทำไปด้วย ฝากคำคมเอาไว้แบบนี้ครับว่า you can use up creativity. Use up คือใช้ให้หมดไป The more you use, the more you have. คุณไม่สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์จนหมดไปได้หรอก ยิ่งคุณใช้เยอะเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีมันมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าตอนนี้เราอับจนหนทางในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะ ลองลงมือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆดู ไม่แน่ไอเดียอาจจะเกิดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดก็ได้นะครับ